สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับมดแดงเสียเส้น มื้อนี้มาฮอด snow ค่ะ อยู่ที่อเมริกาค่ะ ตอนนี้อยู่ที่รีโน่นะคะ พุ้นนะ snow พี่น้อง ขาวจูนพูนอยู่พุ้น ตอนนี้ snow กำลังตกเลยค่ะ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ ตกมาใส่ผมมดแดงแล้ว เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดพี่น้อง ขาวดีบ่จ้า นี่ ดูวิวค่ะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นคนมาเล่น snow ค่ะ ช่วง snow ตกนะคะ ก็จะมีเด็กๆมาเล่น snow นะคะ ครอบครัวก็สิพากันมาเล่น snow ซั่นเด้ นี่ข้างหลังนี่จะเป็นแบบขาวๆ เฮากะมาจากเมืองไทย เฮากะสิสูบขี้มูกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมืองไทยนี่ฮ้อนคักนะคะ แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่หนาวธรรมดาค่ะ แต่เป็นหนาวมาก <laughs> ตอนนี้ snow ตกแฮงอีหลีพี่น้อง พุ้นอะ เต็มผมเลย เฮ้ย หนาวพร้อมมือแบบแข็งเลยจ้า เลิศ เลิศและหนาวมาก <laughs> สังเกตนะคะพุ้นนะ นี่ๆ snow ให้เบิ่งใกล้ๆ ดูค่ะ อย่าดูผมหงอกนะคะ ให้ดู snow <laughs> พี่น้องเอ้ย ข่อยมาสัมผัสแล้วบรรยากาศ ความหนาวความเย็นทางอเมริกาค่ะ ตอนนี้อยู่ที่รีโน่นะคะ ชุดเฮากะบ่พร้อมปานใด แต่ว่าเกิบเฮาพร้อมค่ะ เพีย เห็นบ่ เกิบแดงจึ่งขึ่ง เกิบ snow นะจ๊ะ คันผู้ใดบ่ใส่เกิบ snow มานี่ มื่นนะคะพี่น้อง เพีย เห็นบ่ นี่ เว้ย หนาว เราจะไปเล่นอันนี้กันนะคะ เขาเอิ้นว่าแป้นตุลูด <laughs> สิไปเล่นตุลูดให้เบิ่งพี่น้อง สิเฮ็ดเป็นบ่พุ้นล่ะ เขาเฮ็ดแบบใดล่ะ ลงมาก็จับอันนี้แม่นบ่ โอเค โอเค My turn.
That's a good one, Sophia.
มันจะไปก่อนเลย Oh my God คือเป็นตาย้านแท้ มันจะเจ็บไหมเนี่ย Oh my God.
โอ้ยหามาเลยโอ้เก็บดากเด้อพี่น้อง โอ้ยเทื่อแรกเทื่อแรกเทื่อแรกมาให้ได้เก่งมาไหน โอ้ตาที่สองตาที่สอง โอ้ยคือสิขึ้นยากเด้ โอเค อีกเทื่อนึง I said you want to play with me? No? Okay, go.
Evelyn, you're gonna go to the parking lot.
มันสิไปแต่ทางข้าง Okay. Okay. All right.
She likes going towards that tree.
Okay. No more for me. เจ็บดาก โอเค พี่น้อง พอก่อนขอพักผ่อนจักบาทก่อน ไปนวดเอวกันเนอะเดี๋ยวมาใหม่ มันลงมาอีกแล้ว พี่น้อง เปียกแท้ๆ โอ้โห snow ลงเยอะมากนะคะตอนนี้ ลงมาลงมา เย้ Snow รีโน่ <laughs> วู้ฮู้
We got someone coming down. Watch out.
ลองนี่เบิ่งก่อนพี่น้องเลย โอ้เจ็บดาก เล่นหลายกันหนาวทั้งเจ็บดากพี่น้องเอ้ยส่งเปียกเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ส่งสโนว์นะคะ โอ้ยลงมาเวลาลงมาเนี่ยมันแบบว่า ม่วนแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าเวลามันกระแทกสิเจ็บดากนิดนึง แต่ว่า ที่แรกนี่ย้านเด้พี่น้องเล่นไปเล่นมานี่โอ้มันอยากเล่นต่อ แต่ว่าเล่นไปเล่นมาเปียกค่ะ เจ็บดากพร้อม ตอนนี้ทรงเปียกแล้วค่ะ เปียกหมดแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าน้ำแข็งนี่ก็คือน้ำเนาะค่ะ เพราะว่าเวลามันละลายก็สิเปียกคือเก่านะ โอ้ย อยากเอาไปฝากพี่น้องทางเมืองไทยเด้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ขาวจูนพูนอยู่ บ่มีหม่องใดที่สิบ่ขาว ทุกที่ในตรงนี้ขาวจูนพูนนะจ๊ะ มื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อท่านจะไม่พลาดกับคลิปของมดแดงเสียเส้นค่ะ ไปละเด้อ บ๊ายบาย